สวัสดีครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะครับว่าทำไมถึงเลือกออกรถกับทางตลาดรถคุณภาพครับ
สวัสดีค่ะ อ่าที่มาที่นี่เพราะว่าได้ยินชื่อเสียงของเขามานานว่าเป็นรถสภาพดีไม่มีการย้อมแมวแล้วก็เป็นการบริการที่ที่มีคนบอกต่อมาเรื่อยๆว่าที่เนี่ยแนะนำดีมาก
อืมครับ ครับ อืมครับผมแล้วทำไมถึงเลือกออกเป็น Honda City คันนี้ครับพี่
ๆชอบเพราะว่ารถคันนี้ดูสภาพสวยดีแล้วก็มีความคล่องตัวแล้วก็สะดวกกับการใช้งานของเราด้วย
อืมครับแล้วอยากฝากแนะนำกับเพื่อนๆที่กำลังหารถมือสองไงบ้างครับมาใช้บริการที่นี่ประทับใจอะไรบ้าง
ค่ะ แนะนำเลยค่ะมาที่นี่เพราะว่าทางร้านแนะนำดีมากๆบริการดีมากๆแล้วก็ในเรื่องของการจัดไฟนงไฟแนนซ์มีข้อแนะนำที่ดีมากๆแล้วก็สามารถบอกเราเหมือนเป็นญาติมิตรได้เลยว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแนะนำได้ถูกใจทุกอย่างเลยค่ะ
อืม อืม โอเคได้ครับก็ขอให้พี่ใช้รถมีความสุขขับขี่ปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ